โอเค สวัสดีครับ
ครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางไปที่กรุงเบอร์ลินนะครับ
ได้กินข้าวกันหรือยัง
เช้า
เมื่อเช้ายังไม่ได้กินข้าวครับ เมื่อเช้าตื่นประมาณน่าจะ8 โมง
อ่า
8 เมื่อเช้านี่เดินไปซื้อครัวซองด้วย
เออ
ครัวซองก็อร่อย ก็กินให้มันจนถึงวันสุดท้ายแล้วกัน แล้วค่อยไปต่อที่เบอร์ลิน
เออ แต่พี่หมอเขาซื้อของกินที่สนามบินใช่ไหม
หืม
แล้วก็โยเกิร์ตได้กิน
ต้องเล่าเหรอ
<laughs> ได้ซื้อโยเกิร์ตแต่ว่าไม่ได้กิน
แต่ ว่าเขาต้องทิ้งใช่ไหม
เออต้องทิ้ง
อ่าได้
โอเคเจอกันที่นู่นนะครับ
เจอกันครับ see you สวัสดีครับ
อี
ขอต้อนรับเข้าสู่เยอรมนีนะครับ เมืองเบอร์ลินครับผม
อ่า
ถ้าเขาออกเสียงเยอรมันเขาออกเสียงว่าเบอร์ลินเบอร์ลินเบอร์ลินถ้าเยอรมันเขา Deutschland
อ่า
ต้องเล่าก่อนว่าคุณหมอไม่ได้มา เพราะว่าคุณหมออะติดทำวิจัย
อืม
และเขาต้องมีpresent น่าจะวันนี้มะหรือว่า
คืนวันนี้
คืนนี้ตี 3
คืนวันนี้ตี 3
เวลาที่นิว
เขาก็เลยแบบขอตัวแบบทำวิจัยแล้วก็บวกกับต้อง
เออ
present ด้วย แล้วอีกอย่างหนึ่งเขาใกล้จะส่งวิจัยแล้วด้วย
ไอ
แล้วเขามีกระซิบมาบอกว่า พอเขาจบแบบส่งวิจัยเสร็จปุ๊บเขาจะเลี้ยงข้าวพวกเรา
เอ้ยโอเค
พี่สาวจะได้
วันนี้ลองซีก็เลยจะรับบทแบบเที่ยวแทน
รับบทครับผมเดี๋ยวดู เดี๋ยวหนูเป็นมัคคุเทศก์น้อยวันนี้แล้วกัน
โอเค
พาเที่ยวพาแฟนๆเที่ยวแต่ว่าด้วยตัวเมืองด้วยอะไรรู้สึกว่ามันน่ารักดีนะ
อ่า
น่ารักแล้วก็มีความแบบผู้คนก็แบบวัยรุ่นอะวัยรุ่น taste ดี
เอ
เออ
ย
เดินไปตรงไหนก็มีแต่แบบสาวสวยๆ หนุ่มหล่อๆแบบ
แล้วแบบคนที่นี่เขาตัวสูง
เอ้ย
ตัวสูงมากถูกใจพี่สาวทุกคน
ไอ้ยายมาถึงคือไอ้กรีดการ์ด
โดยเฉพาะคุณแม่คุณแม่ของหนูคุณแม่ของหนู
แม่ตาม
คุณแม่
แม่คุณแม่หนู
คุณแม่ love it ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าซีจะพาไปที่ไหนกันบ้าง รอติดตามชมกันนะครับ
โอเค
ใกล้ถึงแล้วนะครับ
เออ
อยู่แค่ข้างหน้าเราเอง
เออ
ดีนะ เพราะว่าเราพอตรงที่เราอยู่อ่ะ ก็เดินมีแบบ shop เต็มไปหมดเลยเราก็ ช้อปปิ้งกันสนุก สนามบินไกล
เออ เมื่อวานหนูก็เกือบล้มละลายไปแล้วหนึ่งรอบ
โอ้ ยังพยุงตัวได้อยู่
<laughs>
<laughs> ยังพยุงตัวได้อยู่
แล้ววันนี้หนูเอาอีกไหม
ไม่แน่ไม่แน่ถ้าเราเจออะไรที่ถูกใจเนี่ยอ่ะเราก็ต้องทุบปะ
อี อ่า
เออเอาสักหน่อยแล้วกันเป็นแบบ
อ่า
รางวัลของการแบบเพิ่งถ่ายซีรีส์จบด้วยเออ
เออว่า
อ่ะ
อ่า
เป็นรางวัลแล้วกันเออ
เอ๋
ยังไงก็ฝากกันด้วยนะครับทำนายไทยทัพMy Magic Prophecy ใครที่แบบ ตอนนี้ผมว่าน่าจะ on แล้วนะ น่าจะ on แล้วถ้าวิดีแต่ว่าซีรีส์เรื่องนี้คือพวกเราสองคนเนี่ยตั้งใจกันทำกันมาก
เออ
เพราะว่าด้วยตัวบทด้วยเนื้อเรื่องคือแต่ละตัวละครแต่ละเส้นเรื่องเนี่ยมันมีความแบบ deep ของมัน อยากให้ทุกคนเนี่ย
อ่า
enjoy กับมันไปด้วย
ไอจอย
ยังไงก็ฝากกันด้วยนะครับ
รอดูเลยนะจ๊ะ และที่แรกที่หนูมาหนูรู้ไหมว่าหนูกำลังจะไปที่ไหน
นี่เลยที่ไหนนะครับ
<laughs>
เนี่ยถึงแล้ว
มาเดิน
อ่ามีแบบภาษาไทยคือ
มาเดิน
ประตูเมืองบรันเดนบูร์ก
ถ้าเป็นของภาษาเยอรมันก็
Brandenburg.
การเดมบูร์ก
อ่า
เขาบอกว่ามันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ
สถานที่ที่มีชื่อเสียงที่สุด
ประตูที่มีชื่อเสียงที่สุดในเยอรมัน
อ่า
ซึ่งก็มีหลายประวัติมากเลย เดี๋ยวเราลองไปดูกันว่าประวัติของเขาแบบมันมีอะไรกันบ้าง
เออ
เพราะตอนเนี้ย
เพราะว่าอะไร
ขอไม่อ่านก่อน
<laughs> จำไม่ได้
แต่ว่าด้วยตัวเมืองอะไรคือเขาสวยมากเลยนะ
เออ
แล้วอันเนี้ยเขาบอกว่าเหมือนสร้างเขาเรียกว่าอะไรต่อเติมจากอันเก่าใช่ไหม
ใช่ แล้วเห็น
อ๋อด้านบนด้านบน
รูปข้างบนไหม ตรงนั้นคือแบบเป็นเทพีแห่งชัยชนะ
อ๋อเทพีแห่งชัยชน
อ่า
ใช่เขาจะเรียกว่าเป็นเทพีแห่งชัยชนะ
ะ
อารมณ์หนาววะ
อุ๊ย
ไม่ไม่ไม่เอา
เอาฟิตวันนี้คือ
โอ้ก็แบบ feel แบบเหมือน อยู่ที่บ้านเราอะไรแบบนี้
<laughs>
ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ
เออแต่เมื่อกี้มีคนถ่ายรูปผิดฝั่ง <laughs> ถ่ายฝั่งไหนถ่ายฝั่งหลังม้า
อ๋อเรา เออหลังม้าเราต้องถ่ายฝั่งนี้แต่จริงๆอ่ะเขาบอกว่ามาได้ทั้งตอนแบบช่วงประมาณ พระอาทิตย์กำลังจะตกหรือว่าตอนกลางคืนก็จะสวยมากแต่ว่า
เออ
เวลาตอนนี้ก็ยังดีครับเพราะว่าด้วยอากาศ
ใช่ตอนนี้ก็เป็น feel เนาะ
จริงๆวันนี้อากาศค่อนข้างดีนะ feel แบบโอ้ชิลๆชิลๆสบายๆยังได้อยู่ยังได้อยู่
เออ เออ
เออ
ป่า
สวัสดีครับ ตอนนี้เรากำลังเดินไปอีกที่หนึ่งนะครับ เขาบอกว่าในเยอรมันเนี่ยเขาจะไม่สร้างตึกสูง
เออ
ถูกไหม
ใช่
แต่ผมชอบนะบรรยากาศเขาดีแล้วอากาศตอนนี้กำลังดีด้วยนะ ประมาณ10องศา12องศามันแบบเป็น feel ที่แบบเราเดินสบาย ตอนนี้เรามาถึงอีกที่หนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่าเขาแบบทำนุบำรุงกันอยู่
อ่า แต่ถือว่ายังสวยอยู่นะ
มาก สวยมากสวยมากด้วยบ้านเมืองเขาคือเราชอบ
อืม
feel นี้อยู่แล้ว
เออและอากาศก็คือเดินได้เรื่อยเวอร์
อากาศเลิศเกินอ่ะ
เออ
<laughs> เลิศอ่ะ มันแบบเรานั่งตรงไหนคือได้รูปนะ หรือนั่งตรงอ่ะ
อ่ะนี่
มีแบบแล้ว
ยังไง
นี่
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 อย่างนี้ก็คือได้ไหม
นี่ ได้เลย
เออ
ได้เลย
ถ่ายกับแม่หน่อยลูก
แบบนี้
เออเออเออถ่ายกับแม่หน่อย
โอเคนอนตักแม่หน่อยลูก
เออ <laughs> น้อง
เดี๋ยวไปดูกันว่าข้างหน้าที่เขาทำเป็นยังไงบ้าง
เออตอนนี้เราเดิน
แต่ด้วยที่เราผ่านมาคือสวยนะ
ใช่
หนูอยู่ที่สวนสัตว์เบอร์ลินครับผม Zoo เบอร์ลิน
เอ อ
ตอนนี้เราก็เดี๋ยวจะเข้าไปดูกันนะครับว่ามันจะมีสัตว์อะไรบ้าง แต่ว่าที่เขาไฮไลท์ไว้คือมีอะไรนะ
นี่ไง
ที่เขาบอกคิงคอง
คิงคองตามรูปนี้เลย
คิงคอง คือถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ย ถ้าเราจะดูคิงคองเนี่ย เราต้องไปที่พาต้าปิ่นเกล้า
เออ
เฮ้ยแต่ผมยังทันนะ ผมไปดูแต่ว่าแบบลุงเขาน่าจะแบบไม่ไหวแล้ว
เออ
อายุเยอะแล้วเดี๋ยวลองมาดูแบบคิงคองหนุ่มที่นี่
โอเคปะ เอ๊เข้าไปดูข้างในกันปะ
ไปดูกันครับ เฮ้ยหนูอยากไปอควาเรียมแล้วก็ไปดูแพนด้า
ที่มีแม่เสือนะ
พี่บอกว่าอะไรนะกลัวเสือ
แต่ตรงนี้มีแม่เสือ
เออ
แต่ตรงนี้มีแม่เสือ
เออยา
แม่เสือคนเนี้ย เขาร้ายกาจนะ
แพ้ภูเขาไง
แพ้ภูเขา
แพ้ภูเขา หนูเคยเห็นในคลิปไหมที่มันจะเป็นเอาขาเหน็บเหน็บเอาไว้ตามซอกเพื่อหนีนักล่า
เหน็บ แบบเหน็บเวลาเราพูดกับเพื่อนไหมเหน็บ
อันนั้นเหน็บอีกแบบหนึ่งจ้ะอันนี้ เป็นการป้องกันตัว
อ๋อป้องกันแต่จริงๆว่าเขากลมกลืนกับแบบพวกหินพวกอะไรมากเลยนะ
เพราะว่า ใช่ แล้วเขายืนตามซอก
หรือว่าเดี๋ยวเราต้องลอง
<laughs> เอาเลยเหรอ
ได้ ได้
เอาเลยเหรอ
ลูกน่ารักอ่ะโอ้ยนู่น
อ๋อมีตัวลูกอ๋อทำไมก็
ไอตัวเล็กน่ารักอ่ะ
เป็นไงไก่ที่นี่มันต่างจากไก่บ้านเรายังไงพี่ซีไหนหนูเล่าสิ
เหมือนเขา น่าจะใส่ fur ด้วย
เออเขาใส่ fur นะ
หุ้ม fur ดูแต่เป็นลายแบบสวยมากเลยนะ
ดู เอออุ้ยไก่เขาพูดดีมาก กลมกลืนนะ
พอเราเห็นน้องๆแล้วแบบเหมือนมันย้อนวัยไปตอนที่ ผมไปเที่ยวสวนสัตว์กับที่บ้าน
เออ
เออปาก็พาแล้วก็ขี่คอไปดูแบบ ไปดูปลาโลมาไปดูอะไรแบบนี้มันเหมือนได้ย้อนกลับไปวัน
เออ
ๆอย่างที่เขาบอกเลยว่า หนังแบบอะไรวะ
หนังท้องเติงหนังตา
หนังท้องอ๋อหนังท้องตึงหนังตาก็หย่อน
เออ
แต่ตอนนี้หนูหยอดยัง
หนูหย่อนแล้วตอนนี้ตาหนูปือแล้วเนี่ย
รอ ง่วงจริงตอนนี้ง่วงตอนแรกอยากดูสัตว์ตอนนี้แบบเริ่มคิดถึงที่นอนละ
<laughs> โอ้ย
เดี๋ยวผมเดี๋ยวเป็นตัวสัตว์ใน
เงียบเหงาหนูขอเป็นสัตว์
เป็นสล็อตแทนก็ได้ครับ นิมบุโกะ
เขาอายุเยอะกว่าหนู
เป็นรุ่นพี่
โอพาร่า
อีกอะ
จริงอายุจะ30แล้วนะ
เหมือนพาต้าที่หนูเคยเห็นไหม
ไม่เหมือนอันนั้นเขาน่าจะแบบอยู่ในวัยที่แบบวัยทองที่แบบ
อ่าอันนั้นแสดงว่าอันนั้นตัวโตใช่ปะ
ตัวโตตัวโต
อ่า ไหนอะแล้วหนูเดินเข้ามาหาน้องแล้วไม่เห็นมีน้องอยู่สักคนเลยอะเอ้ยนี่ไงเจออยู่ข้างหลัง น้องน้องอยู่ข้างหลัง
เนี่ยน้องเขาชิลมากเลยนะ
อุ้ยน้องกินข้าวแบบชิลมากเลยนะ
ใช่ อู้นู่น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  ตัวนู่นตัวนู่นใหญ่
ตรงไหนตรงไหน
แต่อันนี้คือบาบูนปะ
<coughs>
บาบูน
อันนี้ลิงบาบูน
คือพันธุ์เนี้ยดุมากบาบูนตูดแดง
เออชีรู้มุมนะอ่า
อืม
ขอโทษนะชีเก็บถูกกล้อง หนูกำลังจะไปไหนต่อ
ไปดูแพนด้าเถอะ
ทำไมตาดูเป็นอย่างนั้น
มันเดินจนเมื่อย มันขี้เกียจเดินแล้ววะ
<laughs>
แต่อยากดูนะแพนด้าแดงเพราะว่าครั้งที่แล้วที่ไปเฉิงตูไม่ได้ดูเพราะว่ามันต้องนั่งออกไปแบบ
อ่า
ชั่วโมงหนึ่งอะ
<coughs> ดูซิแพนด้าจะเป็นยังไง ฮะ
ไม่ใช่
<laughs> นี่ไม่ใช่
เอาไม่ใช่แพนด้าเหรอ
อันนี้ไม่ใช่แพนด้านี่กอริลลา
<laughs>
เฮ้ยนี่ตัวใหญ่ สวัสดีเช้าวันใหม่คร
สวัสดีคัรับ
บ
Congratulations to พี่ชายครับผม
เอ้
เรียบร้อยแล้ว
ย
เป็นที่เรียบร้อยแล้ว thesis เรียบร้อยแล้ว
เมื่อคืนเราไปช่วยมาใช่ไหม
<laughs> ไม่ได้ช่วย หลับครับ
<laughs>
ตี 3หลับแล้ว
สอบตี 3:30หลับประมาณ 6 โมงเช้า
อืม
โอ้โห
เดิน
แล้วเมื่อวานทั้งวันเราไปเที่ยวมาใช่ไหม
เราไปเที่ยวมา
ไหนเล่าสิแล้วพี่หมอไปไหน
พี่หมอนั่งสอบ present อยู่ที่ห้องกกตัวอยู่ในห้องทั้งวันเลยป่ะเฮีย
ใช่ซ้อมนั่งซ้อม present อยู่ในห้อง
อ่า ใช่ครับผม
เออแม้แต่ตอนไปกินข้าวตอนเย็นเขาก็ซ้อมอยู่
อ่าใช่แต่ยังมีเวลาไปวิ่งนะ
ใช่
<laughs> ยังแบ่งเวลาไปวิ่งด้วยนะ
เออ แล้ววันนี้เรามีงานอะไรครับทุกคน
fan meet ครับผมแต่ว่าเป็น fan meet ที่เยอรมนีครับผม
เอ อ นี
เป็นครั้ง่แรกเลย เนี่ย ตอนนี้ก็ตื่นเต้นมากๆ เพราะว่ารอแฟนๆมา ตอนนี้ก็ได้ใกล้เวลาแล้ว
แล้ววันนี้เตรียมเพลงอะไรบ้างพี่หมออ่ะ มีเปลี่ยนเพลงจากที่ปารีสด้วยใช่ไหม
ใช่เปลี่ยนเพลงครับก็เป็นเพลงอะไรนะเรื่องเล่าของเจ้าหญิง
เออ
อือฮึ
ใช่
เย่ของพี่ซีล่ะ
ของผมเลือกเป็นเพลงเอาอะไรว่ามาครับผมเอาอะไรว่ามา ก็เป็น mood แบบ joy ๆแล้วกัน joy ๆครับผมเดี๋ยวตอนนี้ขอพวกเราสองคนเนี่ยไปเตรียมตัวกันก่อนนะครับยังไงรอเจอทุกคนอยู่ครับผม
ครับ เจอกันครับ
โอเค
ฉันไปพบเจอโลกใบใหม่
ที่ไม่เห็นก็ได้เห็นด้วยใจ
จากเมื่อเธอโลกนี้ก็เปลี่ยนได้มากมาย คำว่ารักไม่ได้ใช้ในใจเพราะเธอ จากที่ไม่เคยเห็นก็ได้เห็นว่ารักนั้นเป็นอย่างไร
อาจไม่เห็นแต่รับรู้ด้วยใจ
เมื่อประตูวิเศษพาฉันไปพบเจอโลกใบใหม่
ที่ไม่เห็นก็ได้เห็นด้วยใจ
ก็เปลี่ยนได้มากมาย
คำว่ารักมันก็ใช่ในใจ
เพราะเธอ
Ich liebe dich.
I want to know the meaning first. <laughs> Okay.
Which places do you want to visit in Germany or Europe?
A lot.
A lot เลย
In German, I think Berlin Wall.
Ah,
Berlin Wall.
Berlin Wall.
Yeah. Maybe it's a place that I want to go.
แม้พบเธอเรื่องเลวร้ายในห่วงราตรีใด ว่ามันจะผ่านพ้นไป น่ารักขนาดนี้จะเอาอะไรว่ามา เธอทำแบบนี้รู้ไหมฉันมีปัญหา อยากเล่นกับหัวใจก็ตกหลุมรักแล้วไง เกือบจะเผลอไป call you mine น่ารักขนาดนี้จะเอาอะไรพูดเลย
Excited to meet you in Berlin. Germany loves you.
Always support you.
ภาพสุดท้ายที่ฉันจะจำคือภาพที่เรารักกันภาพสุดท้ายคือตอนที่เธอมองมาดูตาฉัน
รักเธอที่ฉันไว้
แม้ว่านานสักแค่ไหนก็ยังสวยงาม ฉันจะจำเธอในใจ โปรดเธอคุณหมอช่วยผมหน่อยได้ไหม
จะให้หมอทำยังไง
จะอย่าแรงๆรักษาผมให้หาย
แบบนั้นคงรักษาไม่ได้
หมอใจร้าย
วันนี้ได้เดินเล่นเนาะเพราะว่าเมื่อวานอยู่แต่ห้อง เอ้ยวันซืน
เมื่อวานแฟนมีต
เออเมื่อวันซืนก็อยู่แต่ห้อง
ใช่
ข้างหลังเป็นอะไร
ข้างหลังเป็นอะไร <laughs> รู้ประวัติบ้างไหมว่ามันเป็นไปมายังไงอะไรยังไง
รู้สิ แต่ว่าอาจจะไม่ใช่เสียงผม
เออ
มันตั้งมาเพื่อแบบว่ากั้นฝั่งเยอรมันตะวันตกกับ
กับตะวันออกใช่
ซึ่งมันมีความยาวประมาณ 155 กิโลเมตรครับซึ่งจุดที่สูงที่สุดนะครับ จะอยู่ประมาณ 4 เมตร
อุ้ยเก่งอ่ะ <laughs> เขารู้ดีสุดๆพี่ซี
โอเคก็กำแพงเนี้ยมันตั้งขึ้นมาเพื่อแบบว่ากั้นฝั่ง
มันตั้งมาเพื่อแบบว่ากั้นฝั่ง
ระหว่างอะไร
ระหว่าง
เยอรมัน
เยอรมัน
ตะวัน
ตะวันตกกับ
กับตะวันออกใช่ ซึ่งมันมีความยาวเท่าไหร่
ซึ่งมันมีความยาวประมาณ
100เท่าไหร่55
150
55
155
กิโลเมตร
กิโลเมตร
โอเคป่าไปเดินเล่นกัน
คุณหมอช่วยผมหน่อยได้ไหม
จะให้หมอทำยังไง
จะอย่าแรงๆรักษาผมให้หาย
แบบนั้นคงรักษาไม่ได้
หมอใจร้ายไปไหมไม่ช่วยคนไข้ได้ไง
ใจเย็นก่อน หมอแค่คิดว่าคุณต้องมีใครสักคน มาดูแล
แล้วคุณหมอว่างอยู่ไหม
จะให้หมอทำอะไร
ดูแลรักษาผมให้หาย